ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นตอนที่สี่ของสระอูแล้วนะคะ เด็กๆรู้จักสระอูกันมาสามตอนนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนการอ่านแล้วก็ฝึกผสมคำสระอูกันต่อนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาทบทวนบทกลอนนะคะที่เราได้อ่านไปในหนังสือนะคะที่คุณครูสอนไปเมื่อตอนก่อนนะคะ ดูซิว่าเด็กๆเนี่ยจะจำได้หรือเปล่า แต่เราจะไม่อ่านธรรมดาค่ะ เราจะอ่านแบบบริหารสมองไปด้วยนะคะ โดยเรามีอุปกรณ์เหมือนเดิม เด็กๆจำได้ใช่ไหม อุปกรณ์ของเราก็คือแก้วอีกแล้วค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ คือแก้วที่เราใช้เนี่ยก็เป็นแก้วพลาสติกเนาะ เอามาปรบมือตบโต๊ะก็ได้นะคะ หรือปรบมือตบตักก็ได้นะคะ แต่เราจะทำประกอบกับบทกลอนดูหนูสู่รูงูอ่ะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันเลยนะคะ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูงูทู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูงูทู ได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูงูทู เด็กๆลองทำกันดูนะคะ เป็นการบริหารสมอง เอ๊ะ แต่ถ้าเร็วขึ้นเนี่ยเด็กๆจะทำได้ไหมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูงูทู ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูงูทู อ้าว ลองดูนะคะ เราบริหารสมองกันแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะอ่านหนังสือนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปฝึกอ่านสะกดคำกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนลองมาฝึกหัดอ่านกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปออูปู งออูงู หออูหู ดออูดู ชออูชู รออูรู คออูคู ถออูถู จออูจู พออูภู ทออูทู มออูมู เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านหน้านี้กันต่อเลยนะคะ รออูรู ปออูปู รูปู เด็กๆใส่คำว่ารูปู เมื่อเรามารวมคำกันแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆนำมาเขียนชิดติดกันนะคะ เราจะไม่เขียนแยกกันเหมือนแบบนี้นะคะ เราจะมาเขียนชิดติดกันเลยนะคะ ดออูดู งออูงู ดูงู ทออูถู หออูหู ถูหู ตออีตี งออูงู ตีงู เด็กๆนำมาเขียนให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ มาดูด้านล่างกันดีกว่าค่ะ เขาให้เรานะคะนำคำในแต่ละแถวเขียนเรียงกันดังตัวอย่างแล้วหัดอ่านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดออูดู ดออีดี ดออีดี ดูดีดี ต่อมาค่ะ มออีมี งออูงู มออามา มีงูมา เด็กๆอ่านค่ะ หออาหารออูรู ปออูปู หารูปู เด็กๆอ่านค่ะ มออามา ดออูดู ซออีซี มาดูซี เด็กๆอ่านค่ะ เก่งมากค่ะ รอบนี้ให้นักเรียนดูดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มผสมคำนะคะ หลายสระมากขึ้นแล้ว เด็กๆต้องลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าพี่พยัญชนะตัวนั้นมากับสระอะไรค่ะ มออามา ดออูดู ซออีซี มาดูซี นักเรียนอ่านค่ะ มออีมี ออีอี กออากา มีอีกา มออามา รออารา วออีวี มาราวี ดออูดู รออือรือ สออีสี ดูรือสี มออีมี คออาคา ถออาถา มีคาถา มออีมี รออารา สออีสี มีราสี ดออูดู รออารา ชออาชา ดูราชา มออามา สออาสา ลออาลา มาสาลา วออาวา จออาจา ดออีดี วาจาดี ปออูปู มออีมี สออีสี ปูมีสี งออูงู มออีมี ตออาตา งูมีตา นออานา มออีมี คออูคู นามีคู อ่าเด็กๆคะลองฝึกอ่านดูนะคะ ขอย้อนกลับมาที่ตัวนี้สักนิดนึงค่ะ เด็กๆคงสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมตัวนี้สระอาถึงมีหางยาวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกรณียกเว้นค่ะ สระอาหางยาวตัวนี้นะคะ เวลาที่เราอ่านเราจะอ่านว่ารออือรือสออีสี รือสีนะคะ สระอาตัวนี้ที่หางยาวเป็นกรณียกเว้นค่ะ เด็กๆคะ ฝึกอ่านสะกดคำหน้านี้นะคะ แล้วให้ลองหา ปูนะคะ ภาพปูที่ซ่อนอยู่ในนี้นะคะ หาให้เจอแล้วระบายสีให้สวยงาม มีทั้งหมด ยี่สิบ ตัว ลองดูซิว่าปูอยู่ตรงไหนบ้างค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับการ ฝึกอ่านผสมคำสระอูกันมาครบ สี่ ตอนนะคะ และหลายคนก็สามารถที่จะ เขียนแต่งประโยคได้แล้ว เพราะตอนนี้เรารู้จักกันมาถึง สาม สระแล้วด้วยกันนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านอ่านเสร็จก็เขียนฝึกเขียนแล้วก็อ่านอ่านเขียนวนอยู่อย่างนี้นะคะ รับรองค่ะว่าเด็กๆนั้นจะอ่านหนังสือเก่งขึ้นและก็เขียนเก่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คุณครูขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการอ่านการเขียน และก็ฝึกฝนอย่างทุกวันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ